จองตั๋วหนังเป็นรูปหัวใจวันวาเลนไทน์มาดูว่าจะได้กี่ใบ โหรูปหัวใจได้ต้อง20ใบอะไปเซอร์ไพรส์เอิงกันดีกว่า แกอะ ป๊อปคอร์น ก็ตั๋วหนัง
ตั๋วอะไรเนี่ย20ที่นั่ง
นี่เขาจองเป็นรูปหัวใจวันวาเลนไทน์
น่ารักมากเลย แกแต่ว่าเราจะดูยังไงให้หมดตั้ง20ที่นั่งไปแจกคนอื่นเถอะ
แจกคนอื่นก็ได้ ใครมากับแฟนดูหนังฟรีไปเลย เป็นแฟนกันจริงไหม
จริงครับ
คบกันวันแรกวันไหน
31 กุมภา
เฮ้ย31 กุมภาตอบมาอ่ะให้ไปหน่อย ดูหนังให้สนุกนะครับ เฮ้ย นี่เป็นแฟนกันจริงไหมเนี่ย จริงครับ งั้นหอมแก้มโชว์หน่อย โอ้ยอ่ะเชื่อก็ได้ เชื่อก็ได้เอา เชื่อแล้วพี่เชื่อแล้ว เป็นแฟนกันจริงไหมเนี่ย
จริง
เราชอบเขาที่ตรงไหน
เขากรีดอายไลเนอร์คมดีค่ะ
แล้วเราชอบเขาที่ตรงไหน
หล่อมากค่ะ
แปลกๆเราคบกันมานานเท่าไหร่
10-20 ปีแล้ว
เราอายุเท่าไหร่
ย่าง 98 แล้วค่ะ
คำถามสุดท้ายละจะแต่งงานกันวันไหน
พรุ่งนี้ค่ะ
แล้วตั๋วหนังเป็นวันพรุ่งนี้ไม่ชนกับงานแต่งเหรอ
เลื่อนได้ พรุ่งนี้เลิกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แจกตั๋วหมดแล้ว